โพดอะไรมาผ่า
สบายดีพี่น้อง
กินเนาะถ้าบอกมีแต่พากินแสบใส่ว่ายังหิพากินอีกเลย
กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
โหดโท
กินไปกินสมเกลือแม่ม่าน
สมอีก
เกลือแม่ม่านแต่แม่ม่านสิ คือบ่พูหรือครูลูกอ่อน
จักแม่ม่านหรือบ่แม่ม่านแล้วเจ้าเอ๋ย
หรือครูลูกแก่ ไม่อยากไหวเลยกินมักข้อกันแสบเท่าว่า
เมียง เมียงมักเดือได้พี่น้องเอ้ย
จักเหมียงจักดิจังมึงเดือลอยหน้า
คุย
หมึกเดือโรยน้ำน้ำไม่สม
อืม
มันเดือกับผ้าหน่อยดิ
พาน พานลงเลยพานลงไผพานลงมันเลยแหละพานใส่บ่วงไผบ่วงมันเลยแหละ
โยอ่ะ สุดยอดทองทองว่าบ้าพี่น้องเลย
มันท้องว่าอยู่เดี๋ยวนี้กินมักข้อ
บ่ทันได้กินแล้วฮ้อนท้องว่าวาบเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อเมียงข้อเสียง
ห่อนได้มันห่อนแต่กินมักข้อ
ของกินมาขอเจียวผง
หิวเขาบ่พากันกินเขามันบ่อยากนี่แหละกินกับหยัง
เขาเมื่อกี้ก็ชม
เอาข้าวมากินกับมักเดือวะ
คันตามกล้วยนะเขากิน กับเขา
อืม
มักเดือนน้อยพานลงพี่น้อง ตอนหัวสิงไข่พานลง กินเมียงแบบ รุ่นนี้
เป็นไงอะบิง
จับเก็บแขว
โอ้
เขาบ่ได้ถามว่าเจ็บแขวบ่หรือบ่เจ็บแขว ไปปิดไว้ในหน้าใดนะ
โอ้ของเดือดสุกเตะอยู่หันแล้ว
อืม
เป็นอะไร
เป็นอะไร
เจ็บแขวอยู่ เบิ้ลมาซีมสิเบิ้ล ไปสิไปกินเบิด
กินแล้วแยกย้าย
เขาของน้ำไผ่ของน้ำมัน
หอนทองว่าว่าอยู่ เดี๋ยวพากันหามก็ไปหาหมอกับจักกินแต่ส่ง
เกินไปเนาะ
มันเดี๋ยวตรงกินสม
คันบ่ได้กินเลยอยู่บ่ได้ได้ เห็นบ่ยามดำนาน่ะ
ชมก็ได้ชมจะเป็นจักอย่างมันจะไปตีกันอยู่ในท้อง
เพชรหัวเชียงไข่
น้ำไม่สมสดเข้าไป
จักหนำทำไมสมจัก จังกะทิยะ
น้ำไม่สมนี่แล้วมันสิเฮ็ดให้อะนะ
เป็นกระเพาะสิขึ้น
อืม
บ่มีเป็นหยังพอเราดี
ก็พอดี
ดีบ่ดีบ่ ยืมมันสิ มันได้วิ่งมันก็หินมาใส่
อืม
มันไม่สมลายพวก
อืม น้ำมันไม่สมไรโพดก็ว่าเลย
มันจะชุนกินน้ำไม่สมนะ เอาเบิดมิม
หน่อไม้สมเขาลายเลย
เย็นว่าน้ำไม่สมบ่อึดกะ
จนเต็มหัวว่าไงให้กินเบิดนะ
ปลาหันไปเบิดนี่เนาะ
เหมือนกินเพอเลย <laughs> กินเพอบ่กินนะ น้องแคท
เบิร์ด
อันนี้มันน้ำน้ำไม่สม
ลายมือแล้วคุณเบิร์ด
มีอะไรทำแหละมันหิวนั้น
ไอ้เบิร์ด เขาไปเอาน้ำเย็นถูกนะ
ไอ้เบิดเอาเตียงลงหน่อยลูก
พี่น้องเอ้ย
เอาน้ำเย็นก่อนนิดเดียว
อ้าว
อ้าวพี่น้องเลย
เอา
อ้าวหยุดหยุดหยุด
หุ่นแป้งคุณโอ้จับ หุ่นไปเอาน้ำอยู่คุณ เอา
คุณตี
หมูจังหวัดทางไปแบบ
คือเจ็บตาแห้งแต่ว่า
กิน
ปวดเดี๋ยวคือตาประดงค่ะนะ มุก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 
มันเป็นประดงบ่
เจ็บหัวภายหนึ่งแล้วก็เจ็บตาเพราะ
หมอเอามาสองเลยหมักไส้หมอ
มันตั้งนานเบิด
เป็นจังได
น้ำฝน น้ำฝนของบ่ตกเงินสิซื้อบ่มี
หืม
โดย
เปิดเสียงดังแล้วเหอะ
เจ้าถิ่มอยู่ใช้โทรศัพท์เจ้านะ
อย่าเปิดเสียงดังเด้อ
กูจะไปเบิ่งอีซาเล้งพุ่น
ประเทศดังจะทอดเต็มที่
ออกคนทองว่าไปสุดเสียคำ
เพชรหน่อไม้อันเพชรหัวสังไข่ว่ะ
มาขาวใส่อีก
ยังกินมาได้แล้ว
มันก็กินแอร์
เราเป็นคนปากแดงติดเอง
นิดหน่อยได้เอิ้นมากินแอร์
มันกระเทินล่ะบ้าบ้าน
อ้าวยิ่งแก่ยิ่งมันเขียว
คนมากแบบนั้น
มันได้เขียวมันจังแซ่บ
มาเดือตั้ม เมี่ยงแล้วก็เมี่ยงค่ะ
นี่ที่มาว่าตำนี่นี่ก็เมียงพอแห้งล่ะ
สิไปตำเมี่ยงอีกบ่
บางคนเขาจะตั้มใส่กัน
เอาหอนให้พ่อหรือบาด
คนหน่อยใหายผู้แล้วคะแนน
ข้าแต่คนหน่อยกินสมได้ มาหาปะว่าปะเอฟซีสิด่าปะว่าเลยเอาแต่สมให้คนหน่อยกิน
มา ข้อกันกินซองหน่อยหนึ่งใด
กันบ่
เออ กินแต่หมากันน่ะ
เขากินมาคอบนเป็นเศร้าหน่อย
กินแต่หมากองุ่น
ขอเพิ่นเป็นสาว
ขอกินจนเบิด
พอนะแต่พอจังหวะเพิ่นอิ่ม
ยังว่ายายังน้อยหนึ่งพ่อเลยบ่อิ่มพอยา กินน้ำแล้วอิ่มแบบ
เพิ่นยังเอาศพมาให้กินอีกแล้วบ่
อิ่มผักแก๊กหน่อยเอามากินอีกอะ
ทานหมาก
จนหาย
เฮ็ดหยังบ่วงใส่เครื่องบ่วงหมากอันเออ
เพนหัวจังไข่
มากระทินใส่เครื่องเว้าไปเลย
หมักพริก
เอาพริกใส่เครื่องบ่วง
มันก็ทิ้นเพชรกับเบิด เช้ากินแหละ
เป็นหัวจังไข่ เพราะว่าสิขาแม่ม่านพี่น้องเอ้ยกันเนี่ยนะ
ข้าวสิกินข้าวกันยังซื้อเพิ่มมากินเนาะ
เออแก้วน้องก็เก่า
ป้าว่ายังบอกว่าสื่อเพอต้องกินแนวเย็นๆป้าว่า
กินยังค่ะมันจังสีเช้าของท้อง
เปิดอยู่เนี่ยนี่
หวานหมักแตง
เปิด หวานแต่
ไปเอาวานหมักแตงอยู่ใส่บัตร
มันอยาก
น่าจะโค้งเหมือนกัน
แตงแหว
มันสุกหรือมันเหี่ยว
ถ้าเอาหน่วยละ10,000ซุ แบบเนาะเสียดายแต่เฮาห่อนท้อง
อย่าใส่หัวชังไข่ร้านจังบ่เพชรเอาน้ำมาจะออกมาแม่เด้อ
ตัวเองเป็นคนบอกว่าพานหัวสิงไข่ลงหลาย
เวลาสดนั่น
เป็นไงแบบ
ๆหายบัด
ชีขาเลยแบบใกล้ยุคเป็นหมักแจมมาคือ
เออ
ก็คือเฮาเนี่ย
ห้าผัดโบแซมมาโหได้เออบิ่ง
ตัวคือสมมติผม
มันยังบ่แซ่บ มาอีร้อยบ่แซ่บ
ก็ มาหมักเบิ้ลนะตั้งแต่3-4 เดือนน้ำลายเฮ้ยยืดยืดที่กินเผ็ดนะ
ห้าผัดโบได้
เป็นเหล้ากันไหมเหรอ
โบแซมมาโหนะ
บ่แซ่บแล้วก็บ่ค่อยปั้นอีร้อย
หักทองนี่ปั้นนี่บุ้ย
ทั้งท้องปั่นร่วงเป็นอย่างไม่ได้นะ
ก็บ่ได้ไปใส่นะคู่มือนี่นะ
มันหมักท้องปั่นไปย่างไปหันไปนี่ไม่ได้ได้ มันปั่น
อ้าวอย่าเสียงดังเลยก็เฮ้ย
เบิ้ล แล้วบังมือ อ๋อ
กินเมี่ยงก็ขึ้นมาแต่ดำหน้าสิไม่เมื่อย ไม่แห้งเดี๋ยวกินสม กินของหวานแบบตกขาย เจ้าเห็ดอยู่เลยเฮ้ยให้โมเบิลไปสั่งให้เป็นยังวะ มันเป็นท่านกิน
มันรู้เรื่อง
ไอ้เบิ้ล ไอ้เบิ้ล ไอ้เบิ้ล
เบิ้ล ว่าเอื้อน เอออาหารท้อง
ไปสั่งยังวะกินวะ มันห่อนท้องพี่น้องเอ้ย
ไปสั่งเพอเผ็ดๆมาดู
สั่งเฟ้อไปเฟสใส่พริกซองบวงมาให้แคทนะเบิด
จงให้เป็นลมตาย
เป็นล่มตายเลยแบบ เอาพริกอัน นั้นบวงหนึ่งพริกพงบวงหนึ่งสิ
เออ
พริกเผาบวงหนึ่ง
เออจบ
ให้ได้กินน้ำเจกเอาเรากายหรือแซ่บมาเฮ็ดเองมันคือบ่แซ่บ
ก็อีกอย่างว่าก็อยากกินมันกิน
ปลาบริฮับแต่บริหีเนาะ
กินอีกแหละบัดนี้ไปอันนี้เขาเลยกินยาทำให้เขาไปสั่งอีกแหละ
ตัวน่ะสั่งมาตบท้าย
หากินทำไมจบมือ
ยาดีกระเพาะ
ทำพอใจกระเพาะบ่ดีอย่าเฮ็ดแต่แท้ส่วนน้ำ
ไข่กูหนึ่งกินบ่ได้
ทะเลรู้ผู้เถื่อสิ <laughs> ดีอยู่หรอวะ
ก็ดีอยู่ค่ะ
หากปีนี้คือกินหมกถั่วคือบ่อ่างบ่ได้พิการกินบ่ได้พอดี
หมดถั่วนะ
ปีนี้คือ
แม่ม่านก็เฮ็ดโพดลายสดเป็นบ่วงเป็นบ่วง <coughs> เอาเทื่อละเพียงแน่มาอัน
มีมันแห่งเต็กสดใส่ลายบ่
แม่ม่านเห็นก็สดหลาย บักคำหน่อยสิหายใส่
อายุมันหายยายมันเจ็บท้องมันผีผลเด้
บ่แม่นว่าเอาได้ม่านอีร้อยบ่ได้เจ็บใส่เจ็บท้องกินหยังก็กินลงไป
เห็นว่าเฮามาแต่กี้นะตอนเฮาแพ้ท้องนะกินสมเฮาบ่ได้เจ็บท้องจักเทื่อใด
อืมแต่หัวยิงไข่เมื่อกี้
ม่านแต่ผูนเป็นแต่ผูเป็นเด้อม่านจ้ะ
ไอ้เบิ้นอย่าเปิดเสียงดังหลาย
โอ้มันอยู่เตียงเหรอ
สดหัวเสียงไข่หลายแล้วมันเผ็ด
มันสิชูนแบบ
ว่าใส่น้ำไม่สมหลายนะสุดท้ายสิเหลือแต่น้ำเลย
เนาะหาเสือกินมันเผ็ด
ใส่น้ำตาลอยู่กันเจ็บท้อง
มันอยู่มันน้ำตาลใช่ป่ะ อยู่แล้วอยู่ตักกินจะจงจำบัว
เบาไปเถอะสิบ่
ก็บอกกินเจียวอันหนึ่งบ่เจ็บท้อง มันกินบ่อิ่มเนี่ยมันเจ็บท้อง
ต้องกินให้มันอิ่ม โอ้ยหัวเสียงไข่กับตอนใหญ่พะโล้มันแห้งกับเผ็ด
กัน เอามาถึงเดือนถึงดาวลูก
เป็นหวาดอะ
เอาพริกรอมาใส่อีกแหน่จังนั้นหนึ่ง
พริกขี้หนูมีได้ตู้เย็น
ทั้งเดือนทั้งดาวแหลนพอ
เอาข้ามหรือหน่วย
แต่นี่ยังทั้งกินทั้งหายเลย
ก็กินน้ำพริกกะปิ หากว่าถ้าได้มีหน่อไม้ต้ม มีแต่
หน่อไม้ก็มันออกมาก็บ่ได้
มีแต่แดงเนาะ
กระดันกระดินเบิด
ไปหาทางฝาขอบ หลายเลย
เดี๋ยวมันมาบอกกัน เป็นสิกินหลาย
เพราะมันใหญ่ไปกับเจนาแดงเหมือนนั้นกับเอื้อย อยากไปนำอยู่หยาบ่เอาอีร้อยหายย้อนว่าเราไปดำนารับจ้าง
หน่อไม้เพกหน่อไม้บงก็ออกแล้ว แท้เด็ดๆก็เด้งให้งอหังออก
หัวยามไหมเนาะ
โคตรโพ่พี่น้อง เอาแต่สมให้มันกิน คันที่เอาของแซ่บๆกับบ่มีในตู้เย็นก็มีแต่น้ำเย็น
ไอ้สกอกจะจิ้มไม่ค่อยแน่
ยังบ่มียังว่ามีแต่น้ำเย็น
ทั้งกินทั้งหายพี่น้องเอ้ย
ออกหูออกข้างแล้วบัด
ที่มี
มีอยู่เบิ่นวะ
อยู่ใช้เฮียเบิ้ล
เวลามีหาง
หันขา
แม่ขอเงิน
เอา
เอา
ไปซื้อ
ก่อนพูดไอ้ครีมไปข้อเงินนะ
เอาจากอัน
มีอยู่ 20,000
มีอยู่2,000
ได้เท่าไหร่เอามาหมด
เอาชองเหรอ
ต้องอันหาร้อย
ชองอันอร่อย
สองอันหาร้อยบ่มีอันหาร้อย
เอาจากอันอันนี้
เอาเบิดนั่นแหละ
เอาเบิดเนี่ย
เอาสี่ เอาได้
บ่ายโมงเลยมาจอบน้องแคทเอาไว้
บ่ไหวแล้ว
ไว้ละ หอนใส่ว่า <laughs> อยู่เดี๋ยวไปหาหมอ
กระจอกแท้ คุณนะ
กินมาข้อตีหลาย
กระจอก
อื่นหลืดอื่นหลืดลงมาได้
เฮาให้บ่ได้กินยังว่าเฮากินมะขอสองหน่วย เฮากินแต่หมากอันนั้น เฮาเพชรหัวเสียงไข่กิน
มาขอจนเต็มถาด
เอามันไม่มีมะเดื่อปะวาซอยลงสิ
เขาผมไม่ได้กิน
เขาเบิดเลยอดเอามาหาประว่าหิวเขา
เอาไว้อดเอาซะ
จะกูได้พากินข้าวมื้อนี้สามคาบ
มือเถื่อคือจะบุถูกบุอยากวันนี้บ่ใครแล้วมันกินมือแต่สามขาบางเถื่อว่าเนี่ย
มันกลัวได้
สี่ห้า
มือสี่เถื่อห้าเถื่อบ่มีเวียกเฮ็ดบ่เอาเขามากิน
ไม่ละ
แต่น้ำบึ๊บ
แลมเบิบ
กระแลมเบิบ
แลมเบิบก็บ่ได้กินเงินหายว่าคือเก่า
ชื่อมือหนาแบบนี้
อืม
เออ
โอ้ยกระแลมนี่เนาะคือเบิบป้าไอ้เบิดว่ากระแลมนี่
ไม่ชื่อมือหนาว
เอาหอดคอดิ
แม่เอาของเงินเนี่ย
อ้าวกะลีนาเงินนี่มันไปซื้อหยังอีแหละบ่
แลมเบิบ
กระแดมเบิบเฮาว่ะ
ไม่ชื่อยัง
ชื่อไอ้นี่หรือเปล่า
ว้าย
ไอศครีมขนมปังอันละ3,000บ่
จากตอนนั้นน่ะซอง
เงินลงของผัดบ่ลงน้ำเนาะคือปัง ตอนนั้นน่ะแสนละ50แสนหา
เอา จะบอกไปยังแสนละ50
พันต่อหาแสน600,000ตอนนั้น
เอายังว่าเป็นนวดน่ะโลละ100แต่เงินลงเหรือเดือนนี่
เอามาแม่
ลง 30กว่า
ลาแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บโพดโพ